เปิดแล้วนะครับสำหรับมหกรรมนะครับของงานหนังสือนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ตนะครับรวมหนังสือคุณภาพเอาไว้ให้เลือกมากกว่า 100,000 เล่มเลยทีเดียวนะครับโดยงานนี้เขาจัดกันที่มินิคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น 3 ฟอเรสตาครับ ที่มินิคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น 3 ภูเก็ตฟอเรสตานายเรวัตอารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานในการเปิดงานมหกรรมหนังสือนานาชาติ International Book Sale Featuring Big Bad Wolf Book ครั้งที่ 3 นะครับ โดยครั้งนี้ครับได้มีการจัดขึ้นนะครับเป็นความร่วมมือของบริษัท Plan for Kids จำกัดนะครับกับ Big Bad Wolf Book นะครับซึ่งก็เพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของการรักการอ่านให้กับประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะเยาวชนครับ พร้อมที่จะมอบนะครับประสบการณ์การเลือกซื้อหนังสือคุณภาพระดับนานาชาติในราคาประหยัดลดสูงสุดถึง 90% ครับจากราคาปกที่มีหนังสือให้เลือกมากกว่า 100,000 เล่มครับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษครับกิจกรรมภายในงานครับเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะครับนิทานการแต่งหน้าแฟนซี และก็กิจกรรม Play Space นะครับสำหรับเด็กๆ พร้อมทั้งกิจกรรมแจกของขวัญ แจกลายเซ็นจากนักเขียนชื่อดังครับไม่ว่าจะเป็นมิสเกตนะครับหรือว่าครูกุ๊กไก่ครับที่มาร่วมสนุกกับน้องๆนะครับในวันที่ 25 เมื่อวานนี้เองนะครับคุณวรวรรณครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการแสดงจากศิลปินเยาวชนแล้วก็กิจกรรมในการมอบของที่ระลึกสุดพิเศษให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมงานด้วยงานนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญในการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับคนไทยโดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะซึ่งงานนี้นะคะจะจัดระหว่างวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ที่มินิคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น 3 ภูเก็ตเฟสฟอเรสตาค่ะก็จะมีตั้งแต่ 10 โมงนะคะไปจนถึง 4 ทุ่มของทุกวันเลยสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะ International Book Sale นะคะหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะได้ที่หมายเลข 025752559 หรือ 0801205766 ค่ะ